ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดพิกัดแตกและก็เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะพูดเลยเมื่อล่าสุดนั้นรายที่7มาอีกแล้วกับการโดนรอบวางทุนจากคำเหม็นครับเหยียบกับระเบิดสําหรับทหารไทยเราซึ่งก็กลายเป็นคำเหมนชะตาขาดได้เลยเพราะก่อนหน้านี้ เราก็ยื่นคำขาดไปแล้วนะครับว่ามีความชอบธรรมถ้าเกิดมีรายที่7เนี่ยปืนใหญ่สามารถตอบโต้ได้ทันทีกับพิกัดที่คุณอยู่ยังมีอัปเดตอีกเรื่องนึงครับบริเวณบร,ณบรณิช่องอานมานั้นทหารคำเมนเองก็มีการตอบโต้ยั่วยุฐานใดเราอย่างต่อเนื่องและก็มาปิดท้ายกับเฉลยศึกของกัมบูชาครับกลายเป็นว่าความจริงปรากฏขอมากกว่าทำฟัน และไม่อยากกลับประเทศคัมเมนแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าไม่อยากมารายงานแบบนี้เลยเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารไทยที่มีอาการบาดเจ็บน่าจะสาหัสได้เลยครับเนื่องจากมีอัปเดตออกมาจากทางกองทัพบกเองครับบอกว่าด่วนที่สุดเลยนะเวลา9ก้นาฬิกาสานาทีทหารไทยเราครับคนที่7เหยียบกับระเบิดในพื้นที่กองรับภาคที่2บริเวณห้วยตามมเรียก่อนที่จะถึงทางขึ้นเขาพระวิหารครับ ในสังกัดร้อยรอ6 1 1ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ได้ดำเนินการส่งตัวด้วยอากาศยานเข้าัำการรักษาณโรงพยาบาลสับสิทธิประสงค์เรียบร้อยแล้วนะครับหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงไทยเราก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปสําหรับห้วยตาเมเรเองนะครับในพิกัดที่เราเหยียบกับระเบิดนั้นก็เป็นชื่อห้วยที่อยู่ฝั่งตะวันออกติดกับภูมะเขือเลยนะครับจุดนี้เนี่ยอยู่ระหว่างเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือซึ่งกลายเป็นว่า เราดูอีกแล้วนะครับเป็นเป้านิ่งกับขเมนอีกแล้วซึ่งขเมนขัดขวางการเก็บกู้ไม่พอนะครับฐานใดเราต้องมาเหยียบซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ก็เป็นสัดติภาพที่ไม่มีอยู่จริงและก็ไม่มีความจริงใจในการเก็บกู้ทุนระเบิดร่วมกันเลยอย่าลืมนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยที่เราลาดตระเวนที่เราทําเกี่ยวกับถนนต่างๆเรามีการระมัดระวังเป็นอย่างดีครับแต่ก็ไม่ไวขเมนเนี่ยมีการวางทุนลักลอบอย่างต่อเนื่อง แล้วประกอบกับเมื่อย้อนไปประมาณ1-2เดือนที่แล้วนะครับก็มีการพูดจากเสนาธิการทหารบกเองนะครับก็เป็นท่านพลเอกมนัฐจันดีที่บอกว่าถ้าเกิดเรามีขาที่7เนี่ยมันเป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงกระสุนปืนใหญ่ไปพิกัดที่ขมิบอยู่หน่วยที่ขมิอยู่และเราก็เคยมีการขอร้องให้ขมิเลิกด้วยนะครับว่าอย่าทําแบบนี้ถ้าเกิดอยากจะรบกันเนี่ยก็ประกาศมาตรงๆเลยซึ่งเราก็มีการฝากไว้แล้วก่อนหน้านี้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆกับกรณี ราดิจิตของไทยเรานะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าสันติภาพเนี่ยเกิดขึ้นยากมากกับเพอ,อร์ดี่ของพรรคที่สครับเพราะจะมีการประจันหน้ากันอยู่ตลอดแล้วเจอกันเนี่ยถ้าเกิดคำหินไม่วางมันก็ไม่เกิดแบบนี้นะครับย้ําอีกครั้งว่านันทยเรามีการระัตะเวนแบบระมมดระวังที่สุดแล้วนะครับไม่ได้ไปเดินเส้นทางมั่วซั่วนนะเราเดินในเส้นทางที่เราเคยเดินอยู่แล้วแล้วรอบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าคำเมน ตั้งใจเอามาวางตั้งใจเอามาที่จะละเมิดดินแดนของไทยเราแล้วบวกกับเป็นการยั่วยุเป็นการก,ก่อกวนด้วยซึ่งนับตั้งแต่เดือนกนรกฎาคมถึงสิงหาคมเนี่ยมีฐานในเราครับเยียบทุนระเบิดของกัมพูชาเนี่ยที่มีการลักลอบนํามาวางนะบาดเจ็บหลายนายเลยครับแล้วก็มีฐาน1 6ึ่งหกนายที่สูญเสียอวัยวะแล้ววันนี้เนี่ยรวมเป็น7นาย กับการสูญเสียววัยวะเช่นเดียวกันซึ่งไล่มาตั้งแต่16กรกฎาคมเลยครับเราเหยียบกับระเบิดคอมเมนต์บริเวณช่องบกหลังจากนั้นวันที่23กรกฎาคมครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณช่องอันมาและก็วันที่28กรกฎาคมนั้นเราเหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทตาควายวันที่9สิงหาคมครับเราเหยียบกับระเบิดบริเวณรอยต่อโดนเอากิสนาและก็วันที่12สิงหาคมครับเราเหยียบกับระเบิด บริเวณปราสาทต,ตาเมือนทมวันที่27สิงหาคมครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทต,ตาควายแล้วก็วันนี้ล่าสุดเลยครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณบริเวณช่องตามมเรียใกล้ก,ลกับปราสาทเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือย้ำอีกครั้งครับทั้งหมดที่ไล่เรียงมานั้นเราสูญเสียวัยวะทั้งสิ้นเลยแล้วแบบนี้จะต้องมีคนที่8คนที่9คนที่10คนที่11ต่อไปหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้ ก็ต้องรอทางฝั่งไทยเราเนี่ยแหละครับจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างเพราะไม่ไหวจริงๆถ้าเกิดให้เราต้องมาระแวงแบบนี้อยู่กับเขเมนครับเหมือนเราเป็นเป้านิ่งอย่างเดียวนะเขเมรก็ทําแบบสบายใจพอไม่เหยียบก็ย้ายไปฝั่งที่อื่นคือมันมีเรื่องราวที่พูดกันมาเยอะมากนะครับว่าถ้าเกิดวางไว้สองสาวันเราไม่ไปเหยียบเราไม่เดินจุดนั้นเนี่ยเขเมรก็จะย้ายเปลี่ยนฝั่งวางทันทีซึ่งหมายความว่าเขารู้พิกัดเขารู้จุดดีว่าตั้งใจจะจวางตรงไหนแล้วก็ถอนออกตรงไหนกันบ้างอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ เราต้องรับมือกันครับกับฝั่งของเขมรและก็ต้องมีการตอบโต้ให้ได้สัดส่วนกันนะครับเพราะแบบนี้ตหารหแนวหน้าเนี่ยก็น่าจะสูเจกําลังใจพอสมควรเลยซึ่งแค่นี้ก็ยังไม่พอครับบริเวณพืณ้นที่กองทัพที่2ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่ตึงเครียดค่อนข้างน่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ช่องอันมาหรือว่าอานแซะก็มีคลิปออกมาครับทหารในเราเนี่ยมีการเดินลละตะเวนผ่านมาตรงรั้วลวดหนาม ที่ทางเขเมรน,นั้นยืนอยู่เลยตะโกนทักทายไปซึ่งเขเมรครับมีการเยาะเย้ยบอกว่าพูดไทยไม่ได้แต่มันก็โต้อตอบเป็นภาษาไทยนะครับเราถามไปว่าพูดไทยได้ไหมเขเมรก็ตอบมาว่าพูดไทยไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ก่อกวนยั่วยุจริงๆนะครับแล้วเขเมรก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้พร้อมกับไปโพสต์ว่าเจอหมาหลงทางมานี่เป็นสิ่งที่เขเมโรโพสต์นะครับกับการทักทายใจเรา เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นการยัออย่วยุแหละเจอกันอีกสักตั้งเจอกันกสักดอกเนี่ยก็ได้เหมือนกันกันกบขมิเองก็เป็นในส่วนของปฏิรับภาคที่2ครับถามว่ายังมีความตึงเครียดอยู่ไหมก็คงยังมีนะครับก็คงไว้ใจไม่ได้แหละสะำหรับขมิเองผมก็ย้ําไปหลายครั้งมากเป็นชาติที่ไว้ใจไม่ได้ครับจากการที่ติดตามข่าวมาไม่ว่าจะเป็นการเจราจาก,การพูดคุยอะไรต่างๆนานา,นานเนี่ยเราอยากไปไว้ใจขมิโดยเด็ดขาดก็ต้องรออัปเดตกับฝั่งไทยเราอีกรอบหนึ่งนะครับจะมีมาตรการตอบโต้อย่างไงกันบ้าง เอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ยังอยู่กับเฉลยศึกของคัมเมนเองแต่ว่าเป็นความจริงปรากฏออกมามากกว่าเรื่องที่แล้วนะครับเพราะกลาหโหมของไทยเราเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยว่าคมเมนนั้นมีการขอมากกว่าการทําฟันครับก็คือบอกว่าอยู่ไทยมีความสุขและไม่อยากกลับประเทศแล้วซึ่งกลาหโหมยังมีการยืนยันนะครับว่าการปล่อยตัวเฉลยศึกนั้นไม่ถูกสหรัฐกับมาเลเซียกดดัน แต่อย่างใดอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับมีการออกมาเปิดเผยถึงกระแสข่าวเตรียมส่งเฉลยศึกกัมบูชาเนี่ยกลับบ้านเกิดในวันที่12พฤศจิกาย,ยนนี้ซึ่งก็จะมีการประเมินจากคณะผู้สังเกตการอาเซียนแต่ว่ามีเหตุเกิดเหยียบกับระเบิดเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะส่งกลับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอติดตามกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นประเด็นล่าสุดเลยครับก็คือเขเมรน,นั้นมีการเรียกร้องขอตามฟันก่อนจะส่งตัวกลับไปซึ่งนึกว่าแค่นี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านั้นอีกครับเพราะบางรายก็ไม่อยากกลับเลยเพราะอยู่ไทยแล้วเนี่ยมีความสุขซึ่งก่อนหน้าน,นี้ก็เคยมีข่าวแว่วๆเหมือนกันครับว่าเขาเมนบางรายไม่อยากจะกลับไทย ก็เป็นเรื่องจริงนะครับก็เป็นกองทัพเคยออกมาปฏิเสธแล้วว่าจริงๆขเมรเนี่ยไม่ได้มีการพูดนะครับแต่ทางกระลาหหมเนี่ยก็บอกว่าขเมรไม่อยากกลับไทยบางรายนะซึ่งก่อนส่งตัวกลับเราก็จะมีการสัมภาษณ์ด้วยว่าอยากอยู่ประเทศไทยไหมแล้วการที่เรลยึกขเมศน,นะครับบอกแบบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าเราดูแลเฉลยศึกเป็นอย่างดีอ้วนท้วมสมบูรณ์ตามกฎบัตรสาประชาชาติก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานยืนยันชั้นดีเลยครับที่ขเมรน,นั้นจะเอามาเล่นเราไม่ได้กับเรื่องของเชลิสึกเพราะ บางรายเนี่ยถึงกับอยากอยู่ไทยเดึงกับไม่อยากกลับบ้านเลยขนาดเป็นบ้านเกิดของเขานะครับยังไม่อยากกลับแล้วแต่ละคนที่เราจับมาไม่ใช่ชาวบ้านนะครับเป็นทหารของฮุนเซนเองแต่ทําไมถึงไม่อยากกลับขมินอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สงสัยเหมือนกันกลายเป็นว่ามีมากกว่าดําฟันจริงๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีการอนุมัติด้ดาฟันแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดอยากจะดําฟันเนี่ยคนละหมื่นนะเป็นจํานวน7คนที่อยากจะดําซึ่งก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับงบประมาณนี้เอาให้คนไทยดีกว่าครับดีกว่าเอาไปให้ของขมิน ก็ไปขอหุ้นเซ็นก็แล้วกันถ้าเกิดกลับขมินไปไม่รู้ว่าจะได้ทำฟันหรือเปล่าหรือว่าจะติด สั่งเตกันแน่สําหรับเขมินกลับไปรอบนี้นะเพราะเหมือนดีใจเหลือเกินที่ถูกจับอยู่ในไทยมาปิดท้ายกันนี่อีกเรื่องหนึ่งครับมาพูดถึงเรื่องการเปิดด่านปิดดา่านกันบ้างล่าสุดนั้นฝั่งตราดครับสั่งปิดด่านชายแดนกัมพูชาแบบห้ามเข้าออกทุกกรณีตั้งแต่วันที่9พฤศจิกาย,ยนเลยครับีิกรบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดสั่งปิดชายแดนทุกจุดทั้งขาเข้าและก็ขาออกบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ ซึ่งครั้งนี้ปิดตายทุกกรณีนะครับจะไม่เปิดทุกกรณีเลยเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเรายังมีการผ่อนปรนให้คนไทยกลับเข้าพื้นที่และก็ชาวกัมพูชานั้นเดินทางออกไปได้แต่ต้องทำเรื่องผ่านแดนตามปกติแต่รอบนี้เราปิดตายเลยครับไม่มีการเปิดแต่อย่างใดอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแต่สิ่งที่ต้องจับตาม,มากที่สุดเลยครับก็คือเรื่องของ มาตรการเด็ดขาดต่อไปสําหรับไทยเราหลังจากที่มีการเหยียบทุ่นระเบิดรายที่7ย้ำอีกครั้งนะครับว่ารายที่7แล้วที่เราโดนแล้วการเหยียบแบบนี้เนี่ยมันสูญเสียไปทั้งชีวิตเลยนะครับมันเป็นปมในใจว่าเฮ้ยเราทําอะไรขมิดไม่ได้แล้วเรามาเหยียบแบบนี้เนี่ย เหมือนเสียไปฟรีๆซึ่งก็ไม่ได้อะไรกลับมาถ้าเกิดได้แผ่นดินกลับมาเนี่ยเชื่อว,ว่าพี่น้องทหารก็คงไม่เสียใจนะครับหลังจากนี้มารอชมรออัปเดตติดตามกันได้เลยเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเ็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับาพาวอรปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายไม่รู้ไม่ร ไม่ได้มันก็พูดได้แล้วเนี่ยส้อยโตพีซาพีซาเนี่ยไม่ที่นี่มันไจเต้บะมนไเตบะมันไจเต้บมันบมันไจเต้ถ้าฟังเก็พูดไทยดมันจะได้เข้าใจกัน